Facebook Messenger ไม่แสดงข้อความแจ้งเตือนทำไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคที่ดีเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ้ายเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแอป Facebook Messenger กันค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นแอปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแอป Facebook Messenger นะคะ เขาสามารถให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยสามารถโทรออกด้วยเสียงได้ หรือจะเป็นการวิดีโอคอล และยังสามารถให้ผู้ที่ใช้งานนะคะ สามารถส่งข้อความเป็นตัวอักษรเพื่อสื่อสารได้อีกด้วยค่ะ แต่ในตอนนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ iPhone ระบบ iOS สิบห้า นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน Facebook Messenger นั่นก็คือการที่ Facebook Messenger เนี่ยไม่แสดงข้อความแจ้งเตือน ก็อาจเป็นเพราะว่า iOS สิบห้า นะคะ ได้ปรับความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เลยทำให้ Facebook Messenger เนี่ยไม่แสดงข้อความแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากจะให้ Facebook Messenger เนี่ยกลับมาแสดงข้อความแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันค่ะ โดยวิธีตั้งค่าให้ Facebook Messenger เนี่ยกลับมาแสดงข้อความแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ iPhone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะ และเลือกไปที่แอป Facebook Messenger ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้แตะไปที่การแจ้งเตือนค่ะ และเลือกไปที่แสดงตัวอย่างค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกไปที่ตลอดเวลาได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ